สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงพญาทนะมูลนาคราช เป็นจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำมูล เป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ทางภาคอีสานตอนล่าง พญานาคราชองค์นี้ผู้เปี่ยมบารมีและตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลแถบลุ่มแม่น้ำมูลทั้งหมด เป็นพญานาคราชในตระกูลเอลาปะทะ วังบาดาลของท่านอยู่บริเวณวัดป่าปากโดมเทพนิมิตรอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พญาทนะมูลนาคราช จอมนาคาแห่งลุ่มแม่น้ำมูล มีพระมเหสีคือเจ้าย่าเกตุปทุม และยังมีความเชื่อกันอีกด้วยว่าเป็นพญานาคราชตนเดียวกันกับพญาทนะมูลนาคราช ที่ปรากฏในตำนานหนองหานล่มของจังหวัดสกลนคร แห่งเมืองหนองหานหลวง มีชื่อเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน มีปรากฏอยู่ในตำนานเมืองสกลนคร และยังเชื่อมโยงไปยังตำนานพระอุรังคธาตุของพระธาตุพนม พญาทนะมูลนาคราชองค์นี้ ถือว่าเป็นนาคกษัตริย์ผู้มากด้วยกองทัพ ไพร่พลพญานาคที่ยิ่งใหญ่มาก และทรงมหิทธิฤทธิ์ที่จะหาพญานาคใดมาต่อกรด้วยได้ และได้เคยสร้างวีรกรรมถล่มศัตรูที่หนองหานหลวง จนชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ว ด้วยพละกำลังอันมหาศาล และทิพยมนตราอันเป็นเลิศทำให้พญาทนะมูลนาคราชได้เป็นใหญ่ในภาคอีสานตอนล่าง พญาทนะมูลนาคราชไม่ใช่แต่เป็นยอดพญานาคนักรบเท่านั้น แต่ยังเป็นยอดแห่งนักปฏิบัติธรรม ท่านได้บำเพ็ญบารมีณแม่น้ำมูลนี้มาอย่างยาวนาน และมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พญาทนะมูลนาคราชได้เป็นที่รู้จักของเหล่ามนุษย์ ก็มีผู้คนมากมายเคารพสักการะและขอพรองค์ท่าน และได้มาเกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่มากมาย แก่ผู้ที่ศรัทธาท่าน จนเป็นที่เลื่องลือของผู้คน จนมีการขนานนามว่าพญานาคพ่นทรัพย์ เพราะท่านสามารถประทานทรัพย์ โชคลาภให้แก่ผู้มาขออย่างมากมายมหาศาล และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ